สวัสดีครับ สวัสดีก่อนนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการถือ คาตานะสีฟ้าในเสกขั้นสูงนะครับ คือนี่นะ ไหนวะเนี่ย นี่นะ สำหรับคนที่กดไม่ได้กดใช้งานตอนที่ได้รับอันนี้นะ เดี๋ยวผมจะสอนว่าวิธีทำยังไงจะได้ถือเหมือนคนอื่นนะ โอเค นี่นะครับผมถือแล้วนะ แต่จะเป็นรูปของไฟก่อนนะครับ แต่ขั้นไปในเกมมันจะเป็นสีฟ้านะครับ โอเคนะถือหน้าลอยอย่างนี้จะเป็นของไฟนะ แต่เข้าไปในเกมแล้วจะเป็น สีฟ้านะครับ โอเค มาดูที่ skin อาวุธ โอเคนี่นะครับ นี่นะผมใช้ นี่นะผมใช้คาตานะสีฟ้าอยู่ดูนะครับ ใช้คาตานะสีฟ้าแต่มันเป็นตัวหลักของคาตานะไฟนะ นี่นะ โอเคผมจะสอนใช้ก่อนแล้วกันนี่นะครับ อันนี้คือไฟนะครับ วิธีทำนะครับ โอเค นะครับ กดตรงนี้กดตรงนี้เร็วๆพร้อมกันเลยครับ กดรัวๆเลยครับ โอเคนะครับ กดรัวๆเลยครับ เป็นหนึ่งนะครับ โอเคสวยเป็นหนึ่งนะ ต้องกดเร็วๆนะครับทุกคน กดช้ามันไม่ค่อยติดนะ เป็นเปอร์เซ็นต์เป็นหมื่น กดรัวมากนะทุกคน ไม่ขึ้น จบแล้ว แบบนะ ขึ้นสิ ตอนแรกติดบั๊กนะตอนแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมน่าจะแก้อะไรสักอย่างผิด แป๊บนะครับทุกคน โอเคไม่ ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะ ชึบกดใช้ กดใช้ กดรัวๆนะทุกคนต้องกดรัวๆมาก กดรัวจริงๆอะ ใช่ครับทุกคนต้องใช้3 นิ้วนะ ยังไม่ติดนะทุกคน ยังไม่ติดทน ต้องทำจนกว่ามันติดนะครับ นั่นแหละ ช่าง โอเคครับติดแล้วครับทุกคน กว่าจะติดได้นะนานมากกว่าจะทำได้โอเคนี่ครับติดแล้ว ทุกคนก็สงสัยใช่ไหมครับว่า ถืออย่างนี้ก็มันก็ยังเป็นคาตานะไฟนี่ครับผมใส่คาตานะสีฟ้านะเดี๋ยวผมเข้าไปในเกมให้ดู โอเค กว่าจะติดนะครับทุกคนมันยากจริงๆนะครับ ใครทำไม่ติดก็ ลองกดใช้3นิ้วนะครับผมใช้นิ้วกลางแล้วก็นิ้วชี้แล้วก็เอานิ้วโป้งกดรัวๆตรงที่ใช้งานคำว่าใช้งานนะเดี๋ยวดูนะครับนี่นะ โอเคนะนี่นะครับเข้ามาแล้ว ถือได้นะครับโอเค ก็ ใครรู้แล้วโอเคออกก่อนแล้วกัน นะครับนี่นะครับวิธีทำให้แบบถืออยากใครอยากถือนะครับ โอเค ใครอยากถือก็นี่นะวิธีถือ อะไร นี่ครับแต่มันจะเป็นตอนแรกจะเป็นคาตานะไฟนะครับแต่ ถือตรงเนี้ยมันจะเป็นคาตานะไฟแต่เข้าไปในเกมจะเป็นคาตานะสีฟ้านะครับ โอเคทุกคน ขอกราบ คำว่า ขอปิดคลิปก่อนเท่านี้นะครับ พรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะ